นี่ครับ จุดขาวๆ นี่จุดหมานของมงคลสยามนะครับพี่น้อง ขันบ่เป็นตาหมานจักเม็ดเด้ ยามขัน ขันแฮงแฮง กระแทกกระแทก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก บ่เป็นตานกเข้าเด้ แต่มงคลสยามเลย แต่หมานคัก ถ้าตัวใดเข้าก็เลี้ยงเลยแหละ เพราะว่าเป็นนกคัดเชลยครับพี่น้อง มงคลสยาม จากค่ายเขียวคอนเดิมครับ หลิ่วตันตัวนี้ตันตึก ดุดันตันตึกครับ เบิ่งแข้งพี่น้อง เอาแข้งมาเบิ่งกันครับ นี่ครับ บ่เคยมียามขึ้น บ่เคยมียามลงครับ ขันอยู่หมดปีหมดชาติเลย นี่ครับพี่น้อง หลิ่วตันของค่ายเขียวคอนเดิมเลยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันครับ ม่วนๆ สำหรับเช้าของวันศุกร์ที่ 9 ศุกร์ที่ 9 เดือน 9